เราจะมาติดตามฟังสายที่สามกับสายของคุณสุดหล่อหอเจ็ดกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ
คุณสุดหล่อหอเจ็ดโทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
ที่บ้านครับที่
ค่อยๆเล่านะ เกิดอะไรขึ้นเรื่องนี้
พี่แจ็คครับ ประมาณตีหนึ่งสิบห้าฝนตกผมนอนอยู่บ้านครับเผอิญบ้านผมอยู่ใกล้วัด ผมได้ยินเสียงหมาหอนข้างๆจากบ้านพักโอ้ยบรรยากาศน่ากลัว เสียงพายุพร้อมเสียงประหลาดที่พร่ามัว มันเข้ามาใกล้ มันเข้ามาใกล้ไม่ทันให้ตั้งตัว
ทันใดนั้น
มันเคาะประตูปังปังดังไม่หยุดเคาะอีกปัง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 ได้ยินเสียงพูด พี่แจ็คพี่แบบนี้ใครจะเปิดวะ
พี่ไม่เปิดอะ
ก็ผมนี่แหละเปิดให้ใช่
เอา
ผมเดินไปเปิดให้ก่อนเปิดพนมมือขึ้นไหว้เจอผู้หญิงชุดขาวผมยาวยืนร้องไห้นะ
วาย โอ้โหย นี่มันเรื่องอะไรวะเนี่ย
พี่แจ็คครับครับ ผู้หญิงชุดขาวเปียกฝนผมยาวถึงศอกเธอกระโดดโผล่มากอด ผมหายใจไม่ออก
วาย
เอาแต่ร้องไห้แล้วบอกว่า
ฮะ
เธอต้องการให้ผมช่วย โดนเธอกอดเข้าแล้ว feel ดีซะด้วย ผมสงสารเธออะช่วย